วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก 1 และโลก 2 และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคนะผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox Map ของ All Star Tower Defense วิดีโอนี้น่าจะเป็นวิดีโอก่อนสุดท้ายนะ เพราะว่าผมจะไปเล่น Blox Fruits นะครับทุกคนวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวตัวละครที่จริงๆผมต้องรีวิวตั้งนานแล้วนะแต่ว่ามันก็ไม่น่ามีอะไรที่แตกต่างนะครับทุกคนนั่นก็คือนี่เลยครับก็เดี๋ยวซูมไปเลยนะนี่มันเป็นตัวละครที่ได้จาก Reward PVP นะครับในซีซั่นที่2นะเรียกว่าซีซั่น2แล้วกันนะครับไม่รู้ว่าซีซั่น3จะมีตัวอะไรก็ใน ID นี้ผมขอยืมน้องคนนี้มานะครับเขามีทุกตัวเลยนะครับก็ให้ยืมมาขอบคุณมากๆนะครับก็จะมีตั้งแต่ทั้งนะครับตัวนี้นะฮะซามัสตัวนี้แล้วก็ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับโบดี้เนี่ยน่าจะเป็น Challenger ก็คือ rank สูงสุดก็คือแต้มสูงสุดเลยนะครับก็อันนี้มันเป็นภาษาไทยนะผมเปลี่ยนไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับถ้ามันแปลกๆนะก็แต่ละตัวนะครับผมอย่างทั้งเนี่ยก็ความเร็ว4วินะครับ damage อยู่ที่125แล้วก็ไอระยะเนี่ยแค่20นะครับต่อมาก็คือ5วินะครับ damage 1250นะครับระยะ15นะครับต่อมาก็คือ4วิ damage 1375ระยะ15ความเร็วการโจมตี5ระยะ14 damage 30โอ้โหน้อยมากแล้วก็3โอ้โหบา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 เนี่ยครับทุกคนตามนี้เลยซึ่งตัวที่เก่งนะที่ผมมองไว้แล้วน่าจะเป็นซามัสเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุดแล้วแหละนะในอันนี้นะครับเดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะเก่งขนาดไหนนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าซามัสน่าจะเก่งสุดละ โอเคแล้วผมก็เข้ามานะครับผมคิดว่าโอ้โหแม่งอันนี้อ่านยากอีกธาตุอ่ะ element ใช่อันนี้ มาครับไม่น่ามีตัวเลือดไหลนะแล้วก็เอามาที่ทั้งก่อนเลยครับทั้งก็พอวางไปก็เนี่ยครับทุกคน damage อยู่ที่125นะครับเดี๋ยวเราอัพเลยไปแล้วกันนะฮะเดี๋ยวก่อนที่อัพเดี๋ยวขอดูแอนิเมชันมันก่อนนะผมไม่ได้ดูมานานแล้วแอนิเมชันตัวมันเนี่ย เอาผมลืมเปิดเหรอ ก็เปิดนี่แต่แอนิเมชันไม่มีเหรอ เว้ยเดี๋ยวไม่มีเฉยอย่าบอกตัวแรงไม่มีแอนิเมชัน เอาอันนี้มีเอาแล้วทำไมอันนี้ไม่มี เว้ย what โอเค <laughs> ก็เนี่ยครับทางอัพสุดนะครับ damage อยู่ที่ 3,000 4,000 นะครับระยะอยู่ที่4จริงๆน่าจะใส่ orb มันได้นะใครที่มี orb ก็ลองเอา orb ใส่แล้วกันต่อมาตัวละครนี้ อัพไปเลยแล้วกันเมื่อกี้มันต่อยรัวๆนะ อัพตันนะครับ อัพตันนะครับใช้เงินอยู่ที่16,000แล้วกันนะครับ damage ที่ 26,000 นะครับคือตัวละครพวกนี้มันก็ไม่ได้เอามาใช้กันหรอกนะส่วนมากก็เท่าที่ผมคิดนะก็น่าจะเอาไปสะสมกันก็พอนะครับโอเคต่อมาซามัสครับ ซามัสนะ โอเคอันนี้คือท่าที่สู้กับคุณอัพตันครับ เนี่ยผมว่าแล้วสามัดน่าจะเป็นตัวที่เก่งที่สุด ก็คือ10วิโจมตี1ทีครับนี่มีแบ็คมาช่วยด้วยอ่ะ ไปเติม ตีแอร์ด้วยนะครับ ผมว่าสามัดน่าจะ เก่งสุดละนี่ครับใช้เงินอยู่ที่ 26,000 นะครับ10วิโจมตี1ทีตีแอร์ด้วยนะฮะต่อมาตัวละครนี้จริงๆมี orb ด้วยนะครับถ้าเราใส่ orb ให้กับมันเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแรงกว่าเดิมนะเดี๋ยวเราอัพไปเลยโอ้อัพได้แค่2ขั้นด้วยครับ จริงๆต้องใส่ orb นะนี่ก็เป็นตัว reward เฉยๆนะฮะ นี่ก็เหมือนกันตัวละครนี้ อ่อนเลยเขาเรียกได้ว่าอ่อนเลย แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยไอตัวเนี้ยยิ่ง wave มันไกลนะ ยิ่ง wave สูงๆเนี่ย damage มันก็ยิ่งเพิ่มซึ่งถ้าอันนี้มันก็จะได้แค่นี้แหละโอ้โหขออัพมาด้วยนะ87นะครับเป็นตัวละครตีแอนะครับ ประมาณนี้สำหรับแต่ละตัวนะ ที่เป็น reward นะครับทุกคนเพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนหน้านานแล้วนะซีซั่นที่แล้วเนี่ยผมก็รีวิวไปใช่ไหมผมก็เลยอยากจะให้มันรีวิวต่อเนื่องหน่อยทุกคนจะได้เข้าใจนะครับประมาณนี้นะครับตัวที่เก่งที่สุดนะฮะที่เอามาเล่นได้ผมว่าน่าจะเป็นซามัสนี่แหละนะครับทุกคนนอกนั้นก็อ่อนๆเลยนะฮะอันนี้ก็แล้วแต่นะครับถ้าตัวนี้เวล175เนี่ยก็จะประมาณ 90,000 ได้นะ10วิโจมตี1ทีผมว่าระยะมันไกลพอสมควรถือว่าดีเลยแหละนะสำหรับตัวสมัตนะครับโอเคในวิดีโอนี้สั้นๆง่ายๆขอขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้าผมทนไม่ไหวจริงๆกับภาษาไทยนะมันแปลแปลกๆมากๆไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ